สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนพลัดถิ่นพเนจร วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ภาคอีสานกันนะครับ แต่จะเป็นจังหวัดอะไร ก็อยากให้ท่านผู้ชมติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ไป อ๋อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปกับผม
เราจะเข้าอุโมงค์ทับลานนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้ว โอ้ยาวมาก นะครับปลายอุโมงค์มีหมอกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ดูหมอก เฮ้ย ตื่นมาดูหมอกกันเลย เฮ้ย แม่งมองไม่เห็นถนนแล้ว
เออ มืดอีกเอา
ทำไมมันขาว
หมอกก็ดิ
หมอกลงนี่ดิ
เขาใหญ่เนี่ย
ออกมันแรง
หมอกแรงมากครับ ตรงนี้อยู่ตรงทับลานนะครับ จะขึ้นวังน้ำเขียวนะครับ มองไม่เห็นถนนเลย ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย นี่นะครับหมอกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง ทับลานนะครับ ก็ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยครับ ก็จอดพักรถที่ปตทนะครับ ป้ายปตทครับ หมอกเยอะมากครับตอนนี้ ครับตอนนี้เราจอด พักรถนะครับ ที่ปตทนะครับ ตรง เลยอุโมงค์ทับลานมานิดนะครับ น่าจะ ใกล้ๆกับ ทางเข้าวังน้ำเขียวนะครับ นะฮะ เห็นหมอกนะครับ ไม่ใช่ฝุ่นนะครับ อันนี้คือหมอกนะครับ แค่ทับลานนะครับ มีหมอกฮะ นะครับ หมอกฟุ้งมากครับ นี่เป็น มันใกล้เขาใหญ่นะครับ ก็เป็นป่า นะฮะ หมอกเยอะมากครับผม แล้วมาถ่าย ให้เพื่อนๆดูครับ หมอกเยอะจริงๆครับ ไม่ได้จุดไฟเผาหญ้าอะไรนะครับ อันนี้หมอกแท้ๆหมอกจริงๆเลยฮะ ตรงนี้มันเป็นใกล้วังน้ำเขียวนะครับ ก็ใกล้เขาใหญ่ด้วยครับ เมื่อเย็นฝนน่าจะตกนะครับ พื้นเปียกๆหมอกขึ้นเต็มนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนนิดๆ มายังไม่ถึงครึ่งทางครับ เดี๋ยวเราต้องไปต่ออีกครับ จะไปที่ไหนก็ ติดรอติดตามแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับผม ฮะ เรา ผ่านพิบูลนะครับ เราจะพลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือนี่ครับผม ซาลาเปา นะครับ ซาลาเปาขึ้นชื่อมากครับ บริเวณเส้นก่อนจะถึงอำเภอพิบูลนะครับ ก็ จะเยอะมากครับ ตามสองข้างทางครับ ก็เลือกร้านเอานะครับ อร่อยทุกร้านครับ นะครับ ไส้ก็จะมีประมาณนี้แค่เค็มหมูสับหน่อไม้หมูแดงหวานเผือกงาดำ นะครับ ซาลาเปากล่องละห้าสิบนะครับ ขนมจีบสามสิบ สามสิบห้าสิบนะครับ ไม่จะเป็นกล่องแบบนี้
หนึ่งร้อยบาท
อ่า
เอามาไหน
โอ้โหเลยครับหนึ่งน่าจะขายดีนะครับหนึ่งเป็น
บอหันหัน
สิบ
อะไรนะขวดฟองฟ้า
ชั้นเลยนะฮะ อ่า น้องอันนี้เปิดกี่โมงอะครับ กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดร้านเหรอคะ
ครับ
ประมาณ ตอนนี้ประมาณสองโมงอะค่ะเพราะว่าทำเองค่ะ
สองโมงเช้า อ๋อ ปิดกี่โมงอะครับ
ก็แล้วแต่ซาลาเปาค่ะ
อ๋อ แล้วแต่จะหมดใช่ปะเย็นๆครับ
เดี๋ยวไปเอา ซาลาเปามาอีกด้วย
ของพี่ได้ยังอ่ะ พี่บนรถอ่ะ
ยังค่ะกำลัง
อ๋อ โอเค
เหลืออยู่ค่ะ
เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวน้องเข้ามาเติมเลยครับ
มีสามสิบห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
มีแต่ไส้หมูอย่างเดียวค่ะ
อ่า
ไส้แก้วเอาอย่าง เรายังก่อผ่านกะทิมันเนี่ย
นี่สามชั้นสี่ชั้นนะฮะ
เอาหน่อไม้กองหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวพี่มาผัดขาวนะคะใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ร้อนๆเลยครับนี่
กองหนึ่งจะถูกแต่แปดลูกค่ะ
ครับ ถ้าใครผ่านมาทางพิบูลนะครับ ก็แวะซื้อชิมกันได้นะครับ
เอาหน่อไม้
ก็ของขึ้นชื่อครับที่นี่
กองหนึ่ง
นะครับ อันนี้ผมแวะร้านนะครับ ร้านน้องเปาเปานะครับ อ่า น้องเปาเปา กมศูนย์นะครับ แวะได้ครับ กล่อง
ที่แปดลูกค้าของหน่อไม้
อ่า ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เราไปเลยครับ ได้แล้วครับ อ่า ไปเลยครับ ได้แล้วครับ ไปเลยครับ
จะอยู่นี่ใช่ไหมคะ
โอเค ได้แล้วครับ เราก็ไปต่อครับ วันนี้เรามาดูของฝากนะครับ นะฮะ ก็จะมีกล้วยเบรกแตกนะครับทั้งหวานมากหวานน้อยนะครับมีเผือกมีมัน หลายอย่างครับ ราคาไม่แพงครับสามถุงร้อยครับถุงเบ้อเริ่มเลยฮะ ถุงใหญ่มาก ถ้าสิบถุง เก้าถุงแถมถุงครับเอา เก้าถุงแถมถุงครับ นี่ครับพี่เขาทำสดๆเลย ครับ อ่านี่ทอดทอดใหม่ทุกวันครับทำสดๆเลยครับ น่ากินมาก
หวานน้อย
หวานน้อยครับ อ๋อครับ อ่า ใครแวะมาที่แก่งสะพือนะครับแวะมาร้านได้ครับร้านนี้ได้เลย
น้องไม่เอาไปฝากใครหรอ
นี่ไงแค่นี้
นี่เลแก่งสะพือ
เลแก่งสะพือนะ
เปลี่ยนไหมล่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยดี
ก็เอาไปเพิ่มอีกดิ
โอ้ยนี่เอาอะไรออก
ฮะ
เอาเผือกเอาเผือกอันนี้ออกไปก็ได้
เพื่ออะไร
เผือกเส้น
โอเครู้เรื่อง มืดไปไหนมืด
ที่จริงทำฟรีๆก็ได้นะ
โอเค ไม่เป็นไร
ซื้อสาม
ครับ ปลาก็มีครับฝั่งนี้ ปลาแห้งต่างๆนะครับ มีหนังกบนะฮะ ของพี่จ่ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่หนังกบครับ แห้งๆนะครับแห้งๆน่ากินมากเลย
มาที่
ทอดกรอบ
สามครั้งอยู่สามสี่ครั้งใช่
ยังหล่อเหมือนเดิมเนาะ
รอรอแก่ขึ้นกว่าเดิม
ปลาวงครับ
แก่เยอะ
ปลาต่างๆครับ
คนละครึ่งโอ้ยลูกก็ไม่เหลือปลาเลย
ใครมาเที่ยวแก่งสะพือนะครับเนี่ยก็จะมีของฝากตลอด ทางเดินเข้ามานะครับ ก็แวะมาดูมาเลือกซื้อกันได้ครับผม สะถุงละสามห้าสามถุงร้อยถูกมากครับถุงใหญ่มากนะครับเนี่ย ไม่ใช่ถุงเล็กๆนะครับ เก้าถุงแถมถุงหนึ่ง นะ ฮะ สุดจริง
หนังกบเอาเปล่า ใช่พี่น้องทอด
ทอดทอดที่บ้านเลย ไปดีกว่าไปแล้วครับ
คลิปแรกก็จะเป็นการเดินทางซะส่วนใหญ่ ยังไม่ได้แวะเที่ยวที่ไหนมากนัก ก็อยากให้ท่านผู้ชม ติดตามรับชมในตอนต่อไป มีคลิปและภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมแน่นอน สวัสดีครับ